ช่วง Yamaha Road to the World Class สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ Yamaha
ก็สำหรับยามาฮ่าในปีนี้เองก็ เรามีโครงการที่ทำมาในหลายปีนะครับ คือตัว Road to the World Class นะครับ ก็พัฒนาเด็กไทย ขึ้นไปสู่ในระดับโลกนะครับ อย่างแข็งแรง ครั้งนี้ก็เป็นโอกาสที่เราได้พัฒนาทางน้องไอเดียกฤตภัทรนะครับ มาในหลายปีแล้ว แล้วก็คิดว่าน้องก็ได้พัฒนาในถึงจุดหนึ่งที่คิดว่าน่าจะลองส่งขึ้นมา ให้ได้สัมผัสกับบรรยากาศ MotoGP นะครับในรุ่น Moto3 ที่เมืองไทย ให้เห็นรวมถึงให้เป็นที่ได้ติดตาม แล้วก็ได้เป็นการเชียร์เพิ่มขึ้นของคนไทยนะครับที่ได้เชียร์เด็กไทยในรายการ MotoGP ครับผม
นั่นเป็นคำยืนยันจากผู้อำนวยการทีมแข่ง Yamaha Thailand Racing Team นายวีรพงษ์ธนากิจจานนท์ที่ศึก Thailand MotoGP ช่วงเดือนตุลาคมนี้ แฟนความเร็วชาวไทยจะได้ร่วมเชียร์นักบิดไทยจาก Yamaha Thailand Racing Team หลังไอเดียกฤตภัทรเขื่อนคำนักบิดดาวรุ่งได้สิทธิ์ wild card ลงแข่งขันรุ่น Moto3 ในสนาม Home Race ถือเป็นการต่อยอดโครงการ Yamaha Road to the World Class แบบรุ่นสู่รุ่น ซึ่งก่อนที่ไอเดียกฤตภัทรจะประเดิมศึก Moto3 สนาม Home Race จะนำคุณผู้ชมร่วมย้อนอดีตไปกับทีมแข่งยามาฮ่าจากประเทศไทย กับการเข้าร่วมการแข่งขันในรายการระดับชิงแชมป์โลกของทั้งฝั่ง MotoGP และฝั่งของ World Superbike Championship เริ่มจากในศึกจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลก นักบิดยามาฮ่าที่บุกเบิกรายการนี้ได้แก่เดชาไกรศาสตร์หลังเคยได้สิทธิ์ wild card ลงแข่งรุ่น 125 ซีซี สังกัดทีมสยามยามาฮ่าไทยแลนด์ที่สนามเซปังในปี 2000 ก่อนจะได้สิทธิ์ wild card ลงแข่งขัน moto2 ในปี 2013 2 race ที่มาเลเซียและญี่ปุ่น และในปี 2014 1 race ที่ประเทศมาเลเซีย ภายใต้สังกัดทีมสิงห์ เอเนออส ยามาฮ่าเทค3 ต่อด้วยสแตมอภิวัตวงธนานนท์ที่ปัจจุบันลงแข่งให้กับยามาฮ่าในศึก World Super Sport ย้อนกลับไปในปี 2018 ดาวบิดไทยจาก VR46 Master Camp เคยได้สิทธิ์ wild card ลงแข่งขัน Moto3 2 สนามที่บุรีรัมย์และมาเลเซีย ซึ่งสแตมจบการแข่งขันได้ทั้ง 2 race โดยเฉพาะอันดับ 16 ที่บุรีรัมย์พลาดการเก็บแต้มให้กับทีมไปอย่างฉิวเฉียด และในปีล่าสุดกับ KK เคมินคูโบะอีกหนึ่งนักบิดจาก VR46 Master Camp ที่เคยได้สิทธิ์ wild card ลงประเดิม moto2 ครั้งแรกในปี 2021 ที่คาตาลุญญา ก่อนที่ในปี 2022 Yamaha Thailand Racing Team จะส่งเข้าแข่งขัน moto2 แบบเต็มฤดูกาลเป็นครั้งแรก ร่วมกับ VR46 Master Camp Team ซึ่งผลงานชิ้นโบแดงของ KK คือการบิดลุยฝนจบอันดับที่ 9 ในสนาม Home Race ที่บุรีรัมย์ ส่วนอดีตผลงานของ Yamaha Thailand Racing Team ที่มีส่วนร่วมในศึก World Superbike ชิงแชมป์โลก เริ่มจากในปี 2015 ที่ได้สิทธิ์ wild card สนามประเทศไทย ส่งเดชาไกรศาสตร์และเฉลิมพลผลไม้ ลงแข่งรุ่น World Super Sport จากนั้นปี 2016 ส่งนักบิดลงชิงชัย 2 รุ่น เริ่มจากรุ่นใหญ่ World Superbike 1000 cc ส่งอนุชานาคเจริญศรี และรุ่น World Super Sport 600 cc โดยเดชาไกรศาสตร์ขยับมาในปี 2017 เดชากลับมาผนึกกำลังกับเฉลิมพลผลไม้ ลงแข่งรุ่น World Super Sport ที่ประเทศไทยอีกครั้ง ก่อนที่เดชาจะสร้างประวัติศาสตร์เข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ 2 นำธงชาติไทยโบกสะบัดบนโพเดียมสนามแข่งบุรีรัมย์ถือเป็นผลงานที่ดีที่สุดของทีมแข่งยามาฮ่าจากประเทศไทยใน race ระดับโลก ส่วนในปี 2018 ส่งเดชาไกรศาสตร์ลงสนามรุ่น World Super Sport อีกครั้ง จับคู่กับรัฐพงศ์วิไลโรจน์ซึ่งทั้งคู่จบการแข่งขันในอันดับที่ 14 และ 8 ตามลำดับ ส่วนในปี 2019 ร่วมสนับสนุนรถแข่งให้กับนักบิดสาว รัชดานาคเจริญศรีลงแข่ง World Super Sport ในนามทีม Yamaha PTT Lubricant ตาล Racing ที่สนามบุรีรัมย์ และทั้งหมดก็คือเหล่านักบิด Yamaha Thailand Racing Team กับผลงานบนเวทีระดับโลก ก่อนที่ไอเดียกฤตภัทร เขื่อนคำจะรับหน้าที่ต่อ ในการแข่งขัน moto3 ชิงแชมป์โลกที่ประเทศไทย ช่วงเดือนตุลาคมนี้ ร่วมติดตามและเป็นกำลังใจให้กับทีมแข่งไทยในทุกสนามแข่งขัน ได้ที่แฟนเพจ Yamaha Thailand Racing Team